นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับทวารและสังคหะนะคะ คำว่าทวารแปลว่าอะไรมีกี่อย่างคืออะไรบ้าง และให้บอกองค์ธรรมของทวารนั้นๆมาด้วย ตอบคำว่าทวารแปลว่าประตูซึ่งเป็นที่เข้าออกของวิถีจิตทั้งหลาย เหมือนหนึ่งประตูสำหรับเป็นที่เข้าออกของคนทั้งหลายมีหกคือ หนึ่ง จักขุทวารองค์ธรรมได้แก่จักขุประสาท สอง โสตทวารองค์ธรรมได้แก่โสตประสาท สาม ฆานทวารองค์ธรรมได้แก่ฆานประสาท สี่ ชิวหาทวารองค์ธรรมได้แก่ชิวหาประสาท ห้า กายทวารองค์ธรรมได้แก่กายประสาท หก มโนทวารองค์ธรรมได้แก่ภวังคจิตสิบเก้า ถามทวารมีหกวัตถุมีหกทั้งสองอย่างนี้องค์ธรรมต่างกันหรือเหมือนกัน จงแสดงมาดู ตอบเหมือนกันก็มีต่างกันก็มี ส่วนที่เหมือนกันนั้นคือ จักขุทวารกับจักขุวัตถุองค์ธรรมได้แก่จักขุประสาท โสตทวารกับโสตวัตถุองค์ธรรมได้แก่โสตประสาท ฆานทวารกับฆานวัตถุองค์ธรรมได้แก่ฆานประฆานประสาทนะคะ ชิวหาทวารกับชิวหาวัตถุองค์ธรรมได้แก่ชิวหาประสาท กายทวารกับกายวัตถุองค์ธรรมได้แก่กายประสาท ส่วนที่ต่างกันคือมโนทวารองค์ธรรมได้แก่ภวังคจิตสิบเก้า หทัยวัตถุองค์ธรรมได้แก่หทัยรูป อันนี้ท่องให้จำให้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ในชั้นต่อไป แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอารัมมณสังคหะค่ะ